Statement สลิปเงินเดือนพี่ไม่มีหรอก
ขออนุญาตสอบถามนะคะคุณพี่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นเกษตรกรอะขายผัก
รถมือสองยังซื้อไม่ได้เลยนะคะ แล้วจะซื้อรถใหม่ได้ยังไง พี่กิวี่คะพี่คืนเขาไปเถอะค่ะดูสภาพเขาก่อนสิคะจะมีปัญญาออกรถไหมเนี่ย
เอาแจ้งสวัสดีครับ
อ้าวมิโกดี มามีอะไร เฮ้ยเฮ้ยมิโกมิโก
อะไรครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่ง
น้ามีเรื่องจะปรึกษา น้าอยากได้รถมือสองสภาพดีๆสักคันหนึ่งอะจะซื้อให้เมจิอะเอาไปมหาลัย
มือสอง เอาอีกแล้วนะ ทำไมไม่ซื้อมือหนึ่งไปเลย เงินก็มีตั้งเยอะตั้งแยะจะงกอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
โอ้ยจะซื้อรถมือหนึ่งมาทำไมมันเปลืองตังค์เมจิขับไปมหาลัยจอดแค่นั้นน่ะแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ไปไหนเลยเอามือสองเนี่ยแหละ
งั้นเหรอ
อืม
งั้นก็ ไปดูที่เต็นท์แล้วกัน
อืม
นะไปส่งผักส่งของแล้วแถวแม่ริมมีตั้งเยอะตั้งแยะ ลองไปดูแล้วกันนะ
เออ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 เดี๋ยวไปส่งผักแถวแม่ริมเดี๋ยวแวะดูแล้วกัน
อืม
อ่ะไม่โกมีอะไรเปล่าเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรอะก็อยากได้ต้นไม้สักต้นหนึ่งอะ
เออเอออยากได้ต้นไหนก็เอาไปแล้วเดี๋ยวกลับมา
ไปปลูก เออ
ค่อยมาเคลียร์ตังค์กันแล้วกันนะ
ได้ได้ขอบคุณครับ
ไปส่งผักก่อน
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าเชิญนั่งก่อนนะคะด้านนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะขอบใจจ้ะ
ค่ะเดี๋ยวกี้ขออนุญาตไปเอาน้ำมาให้คุณลูกค้าก่อนนะคะ
จ้า
ขออนุญาตนะคะ คุณลูกค้าคะน้ำดื่มค่ะดื่มน้ำก่อนนะคะ
จ้าขอบใจจ้ะ
Toyota Vios ที่คุณลูกค้าเลือกเอาไว้อะค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับลูกสาวของคุณลูกค้าเพราะว่าอัตราเครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ 1,500 ซีซีนะคะที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมันและไมล์อะค่ะยังต่ำด้วยค่ะ
หุยประหยัดน้ำมันด้วยเหรอหุยฉันชอบฉันชอบเอาคันนี้แหละ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะคะขับง่ายหาที่จอดรถสะดวกเหมาะกับลูกสาวของคุณลูกค้าที่จะขับรถเข้าไปในมอเลยค่ะ
เออดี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 ใช่ใช่ใช่
และคันนี้นะคะปกติอะค่ะออกห้างมาจะอยู่ที่600,000กว่าๆแต่ว่าของเราอะค่ะจะอยู่ที่379,000บาทนะคะ
หุย300,000กว่าเองเหรอ รถยังสภาพใหม่อยู่เลยอะดีดีดีฉันเอาคันนี้เลย
ตกลงเอาเป็นคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios สีขาวคันนี้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงกิวิขออนุญาตทำหนังสือสัญญาให้กับคุณลูกค้าก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าเซ็นตรงนี้ให้กิวี่หน่อยนะคะ
จ้ะเรียบร้อย
โอเคค่ะคุณลูกค้า เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะเป็นหนังสือสัญญาการซื้อขายของเรานะคะส่วนอันนี้จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเงินผ่อนเงินดาวน์ของเรานะคะคุณลูกค้าถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเดี๋ยว ก็จะเป็นไปตามหนังสือตรงนี้เลยค่ะว่าเราจะได้รถกันวันไหนนะคะ เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าค่ะงั้นเดี๋ยวกิวี่นะคะจะพาน้องไฟแนนซ์เข้ามาอีกทีนึงนะคะบริการสัญญาให้กับคุณลูกค้าค่ะ
ได้จ้ะฉันนั่งรอตรงนี้นะ
ค่ะคุณลูกค้าขอตัวก่อนนะคะ
จ้า
ขออนุญาตนะคะคุณลูกค้า
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
ดีจ้า
บีพี่ฝากดูลูกค้าด้วยนะ
ได้ค่ะพี่กีวีไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
โอเค
ขออนุญาตนะค สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวเบื้องต้นนะคะบีจะแจ้งเอกสารเบื้องต้นที่คุณพี่ต้องเตรียมนะคะเดี๋ยวคุณพี่รบกวน วาดแผนที่บ้านให้บีหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
เบื้องต้นเอกสารที่คุณพี่ต้องเตรียมนะคะมี statement ย้อนหลัง6เดือนนะคะแล้วก็สลิปเงินเดือนนะคะจำเป็นต้องใช้คุณพี่มีไหมคะ
statement สลิปเงินเดือนพี่ไม่มีหรอก
ขออนุญาตสอบถามนะคะคุณพี่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นเกษตรกรอะขายผัก
โอเคค่ะงั้นเอาตามนี้แล้วกันนะคะคุณพี่กลับไปที่บ้านเตรียมเอกสารให้หนูนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายเดี๋ยวหนูจะเข้าไปตรวจสอบบ้านนะคะคุณพี่
ได้จ้า อ่านี่ อ๋อนี่แผนที่บ้านพี่
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะยังไงรบกวนคุณพี่เตรียมเอกสารให้หนูเลยนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราเจอกันค่ะคุณพี่
ได้จ้า
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณพี่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอกสารที่หนูให้เตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อ่านี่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 
โอเคค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะคิดคำนวณให้นะคะ ก็ถ้าเป็นรายเดือนที่ผ่อนนะคะบวกแวตแล้วอ่ะ นี่นะคะ รายเดือนจะอยู่ที่ 7,900 นะคะคุณพี่
เออ7,900ถูกดีถูกดี เอา
ได้ค่ะสักครู่นะคะขอเช็คเอกสารแป๊บหนึ่งนะคะ อ้าวคุณพี่คะแล้ว statement ย้อนหลัง6เดือนแล้วก็สลิปเงินเดือนล่ะคะ อ๋อถ้าไม่มีก็คุณพี่ต้องหาคนค้ำ1คนนะคะคุณพี่
เอ้า ฉันเป็นเกษตรกรน่ะจะเอา statement สลิปเงินเดือนมาจากไหนอ่ะ แล้วถ้าหาคนค้ำอ่ะฉันไม่อยากไปรบกวนคนอื่นหรอกนะใช้แค่นี้ได้ไหมอ่ะ
นี่คุณพี่คะถ้าไม่มีแล้วจะซื้อได้ยังไงอ่ะคุณพี่เป็นเกษตรกรรายได้ก็ไม่แน่นอนและถ้าคุณพี่ไม่ผ่อนขึ้นมาใครจะรับผิดชอบคะ
โอ๊ย แค่จะซื้อรถให้ลูกอ่ะทำไมมันยุ่งยากขนาดเนี้ย ถ้าต้องไปรบกวนให้คนอื่นอ่ะมาค้ำประกันอ่ะฉันไม่เอาหรอก โอ๊ยหลานบอกแล้วให้ไปซื้อรถใหม่ก็ไม่เชื่อ
คุณพี่คะ รถมือสองยังซื้อไม่ได้เลยนะคะแล้วจะซื้อรถใหม่ได้ยังไง ดูสภาพบ้านคุณพี่สิคะ ใครที่ไหนเขาจะเชื่อว่าคุณพี่ผ่อนไหวโอ๊ย เสียเวลาดิฉันจริงๆเลยค่ะคุณพี่
เอออย่าง
งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอ๊ย ถ้าแบบเนี้ย ฉันจะไปเอาเงินจองคืนนะแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อรถใหม่เลย
เชิญเลยค่ะคุณพี่คุณพี่รีบไปเอาเงินจองของคุณพี่คืนเลยนะคะโอ๊ยดิฉันขอตัวละค่ะเสียเวลาดิฉันจริงๆเลยอะ
มันยุ่งยากอย่างนี้วะ อ่ะนี่เธอ เอามาเลยนะ เงินจองอ่ะ ที่ฉันจองไว้อ่ะ คืนมาเลย
มาแล้วเหรอคะคุณพี่ รีบมาเอาเลยนะคะ statement ก็ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ไม่มี ใครที่ไหนเขาจะให้ผ่านคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น คุณลูกค้าคะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็ไฟแนนซ์นะสิ ถามหาแต่สลิปเงินเดือน statement ฉันเป็นเกษตรกรอ่ะ จะเอามาจากไหน
ไม่เป็นไรนะคะ คุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ บีบีทำแบบนี้ได้ยังไงหืพี่อะบริการลูกค้าอย่างดี กว่าจะขายได้แต่ละคัน กว่าจะคุยกันได้ แล้วบีมาทำแบบนี้ทำไม
พี่กิวี่คะ พี่คืนเขาไปเถอะค่ะ ดูสภาพเขาก่อนสิคะ จะมีปัญญาออกรถไหมเนี่ย
คืนฉันมาเลยนะ10,000เนี่ย ฉันจะเอาไปซื้อรถใหม่ดีกว่า
คุณลูกค้า
ไม่ซื้อแล้วรถมือสองเนี่ย
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวกี้ไปตามเจ้าของเต็นท์มาให้นะคะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวเชิญนั่งตรงนี้ก่อนได้เลยค่ะ นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวกี้ไปตามเจ้าของเต็นท์ให้ค่ะ
อ๋อคุณลูกค้าคะต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวจัดการให้นะคะนี่เป็นเจ้าของเต็นท์เองค่ะ
อ้าวนี่เจ้าของเต็นท์ใช่ไหมเนี่ยพนักงานเธอบริการแย่มากเลยนะ
เออขอโทษด้วยนะคะเออคุณแจงใช่ไหมคะ
อ้าวรู้จักฉันด้วยเหรอ
ค่ะเออคุณแจงคะต้องขอโทษอีกครั้งนะคะพอดีเขาไม่ใช่เป็นพนักงานที่นี่อะค่ะใจเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวนี้จัดการให้นะคะคุณแจง อันนี้ นี่บี ฉันรู้แล้วนะที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น
เอ้าเจ๊เจ๊อยู่ด้วยเหรอ
ว่าไงกีวี่
หนูอ่ะมีเรื่องปรึกษาเจ๊อ่ะ ยอดขายเราเดือนเนี้ยเจ๊มันตกแปลกๆอ่ะ
แปลกยังไงอะพี่เห็นมีลูกค้าเยอะนี่แล้วกีวี่ก็ปิดการขายได้ลูกค้าก็เหมือนจะ happy ทุกรายนะ
แต่เขาทำสัญญาไม่ผ่านนะสิคะเจ๊
ทำสัญญาไม่ผ่าน มันเป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์หรือเปล่ากีวี่
แต่ไฟแนนซ์คนเก่าอ่ะเขาก็ทำสัญญาผ่านนะคะ ลูกค้าก็ happy ดีด้วย แล้วตอนเนี้ยพอเขาออกไปเป็นผู้จัดการสาขาใหม่อะค่ะ เด็กใหม่ที่เข้ามาก็ ทำสัญญากับลูกค้าไม่ค่อยผ่านเลยค่ะเจ๊
คนเก่าเขาก็บริการลูกค้าดีจริงๆนะ เอาอย่างนี้ไม่เป็นไรกีวี กีวีก็ดูแลลูกค้าตามปกติไปก็แล้วกัน ส่วนอื่นน่ะเดี๋ยวเจ๊ดูให้นะ ไม่ต้องห่วง มีลูกค้ามาตรงรถกระบะกีวี ฝากดูแลด้วยนะ
ได้เลยค่ะเจ๊เชื่อมือหนูได้เลยค่ะ
จ้า ที่เต็นท์เราอ่ะยอดตกอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรอกนะ แล้วก็ไม่ใช่ไม่มีลูกค้าด้วย พนักงานขายใช้บริการดีขนาดนี้มีลูกค้าเต็ม เป็นเพราะเธอ บริการลูกค้าอย่างนี้นี่เอง เขาเป็นเกษตรกรเขาแต่งตัวแบบนี้ แล้วเธอคิดว่าเขาไม่มีเงินเหรอ เธอดูเอกสารเขาหรือยัง
ดูเรียบร้อยแล้วค่ะคุณนีก็เขาไม่มี statement สลิปเงินเดือนก็ไม่มีอะค่ะ
นี่ซื้อรถเงินผ่อนอ่ะมันยุ่งยาก นี่ฉันไปธกส
ใจเย็นก่อนนะคะ
เบิกเงินสดมาละ ฉันเป็นเกษตรกร จะเอาสลิปเงินเดือน statement ที่ไหนมา ทีพนักงานเงินเดือนเนี่ยหมื่นสองหมื่นยังซื้อได้เลย เกษตรกรอย่างฉันอ่ะทำไมจะซื้อไม่ได้ นี่เธอรู้ไหม ที่ปลูกผักฉันเนี่ย100 กว่าไร่ กว้างกว่าเต็นท์เธอตั้งกี่เท่า
เย็นนะคะคุณแจง
ถ้าฉันจะซื้อไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วคืนเงินมาเลย
ใจเย็นนะคะคุณแจงเดี๋ยวนี้ดูแลเคสนี้ให้เป็นพิเศษเองค่ะ บี เธอทำอย่างนี้ยฉันเสียหายมากนะ
พี่นีคะบีขอโทษนะคะบีขอโอกาสแก้ตัวนะคะขอโทษนะคะ
เนี่ยฉันรู้จักคุณแจงดี เศรษฐีนีร้อยไร่ แถวแม่โจ้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเขาหรอก และเขาแต่งตัวอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนไม่ชอบแต่งตัว และเขามันก็ไม่เป็นหนี้ใครด้วยนะ เขาไม่เคยไปกู้หนี้ยืมสินใคร แล้วเธอตัดสินเขาได้ไงว่าเขาไม่มีเงิน เธอรู้หรือเปล่า เต็นท์เรามาอยู่จนถึงทุกวันนี้เพราะเราบริการลูกค้าเป็นอย่างดี ดูแลทั้งก่อนการขายและหลังการขายเป็นอย่างดี แล้วดูเธอสิ มาประจำอยู่ที่นี่ไม่กี่เดือนนะสร้างความเสียหายให้ฉันเท่าไหร่ ฉันว่าเธอคงไม่เหมาะสมที่จะมาประจำอยู่ที่นี่แล้วนะ ฉันน่ะจะรายงานไปที่บริษัทเธอ ให้เธอกลับไป แล้วให้บริษัทเธอไล่เธอออกซะ
คุณนีคะหนูขอโอกาสอีกรอบนะคะคุณนีหนูผิดไปแล้วค่ะคุณนีขอโทษนะคะคุณ ขอโทษนะคะ
คุณขอโอกาสอะฉันคงจะให้โอกาสคุณไม่ได้หรอกนะ เพราะคุณน่ะสร้างความเสียหายให้ที่นี่ไปกี่ล้าน คุณรู้หรือเปล่า ฉันว่าคุณกลับไปเถอะ คุณน่ะไม่เหมาะสมกับงานบริการ เด็กจบใหม่ไม่มีประสบการณ์ มองคนแต่ภายนอก อย่างเงี้ยเหรอ คุณจะไปทำงานบริการน่ะ เชิญคุณเก็บของ แล้วก็กลับไปเถอะค่ะ อย่างนี้นะคะคุณแจง เพื่อเป็นการขอโทษนะคะ เดี๋ยวเนียดูโปรโมชั่นพิเศษให้คุณแจงเลย แล้วแถมบริการหลังการขายให้ด้วยนะคะ ทางเต็นท์ของเราอ่ะตรวจเช็คระยะฟรีนะคะคุณแจง
เออ ดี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 
เนียจะดูแลเคสนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ
นี่ ฉันน่ะไม่เน้นแต่งตัวดี ฉันเน้นมีเงินอย่าบางคนใส่สูทผูกไทหนี้ท่วมหัวมีเยอะแยะไปแล้วอย่าหาว่าฉันน่ะแต่งตัวไม่เคารพสถานที่นะ ฉันน่ะอยู่ไร่อยู่นา จะให้ฉันแต่งตัวไปอวดใคร และเนี่ยถ้าฉันไม่ซื้อรถให้ลูกสาวนะฉันไม่ซื้อหรอกเปลือง
ค่ะซื้อแล้วดีแล้วจะได้อำนวยความสะดวกให้ลูกนะคุณแจงเนาะอย่างนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะคะสรุปว่าวันนี้ซื้อเงินสดเนาะ
ซื้อเงินสดฉันไม่ดงไม่ดาวแล้วนะเอกสารยุ่งยาก
ได้ ไม่เป็นไร
ซื้อเงินสดมีส่วนลดไหม
ได้วันนี้ลดให้พิเศษเลยค่ะไม่ต้องกลัวมาที่นี่หายห่วงนะคะ
เอ้ ย
KT Car Center ยินดีให้บริการอยู่แล้วค่ะงั้นเราไปดูรถกันเนาะไปไปค่ะเชิญนะคะกีวีเตรียมน้ำให้ลูกค้าด้วยนะลูก
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ